ถ้าคุณคิดว่าจอ OLED มีดีแค่ภาพสวย เล่นเกมสู้พวกจอ refresh rate สูงๆ อย่างพวกจอ ที เอ็น ภาพจืดๆ ไม่ได้ วันนี้ผมจะพาคุณทุบทุกความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับจอ OLED ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพ็อป ไอ ที Easy ไอ ที เรื่องง่าย วันนี้เราอยู่กับเจ้าจอ Lenovo Legion ยี่สิบเจ็ด คิว สิบ ตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นสเปคในฝันของเกมเมอร์ระดับกลางที่น่าสนใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ เพราะมันไม่ใช่จอ แอล ซี ดี ธรรมดาครับ ไม่ใช่ ไอ พี เอส ไม่ใช่ วี เอ ไม่ใช่ ที เอ็น แต่เป็นจอ OLED ที่มาความละเอียด สอง เค บนจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งเป็นสเปค Sweet Spot สำหรับจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และพร้อมกับ refresh rate ที่ สองร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การตอบสนองของภาพเนี่ยรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญน่ะ response time มันต่ำมาก ๆ จากที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง millisec ศูนย์จุดห้า millisec ในพวกจอ ไอ พี เอส ทั่วไปนะ แต่เจ้าตัวนี้มันทำได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นหมายความว่าการตอบสนองของเราจะทำได้ฉับไวและทันท่วงทีขึ้น ให้ภาพสวยระดับหนังโรง แต่มีความลื่นระดับจอ e-sport เริ่มกันที่หน้าตากันก่อนนะครับ เจ้า Legion Pro ตัวนี้มาในขนาด ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ว ดีไซน์ยังมีความดุดันแบบ Legion เหมือนเดิม แต่คงความโมเดิร์นเพิ่มอีกระดับ ฐานตั้งมั่นคงแข็งแรงและตอบโจทย์ Ergonomic เพราะสามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงก้มเงยได้ พอร์ตการเชื่อมต่อมี ยู เอส บี A สาม พอร์ต B หนึ่ง พอร์ต หนึ่ง Display Port และ สอง เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ไฮไลท์พระเอกของเจ้าตัวนี้คือเป็นจอ Pure Sight OLED นะครับ ในสีดำจะดำสนิทแบบ Infinity Contrast ไม่มีแสงรั่วแสงเทาแบบจอ ไอ พี เอส เลยครับ ตัวสีสันเนี่ยคือสวยสุดจัดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ True สิบ bit นะครับ มี ดี ซี ไอ พี สาม ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มี เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครทำงานด้านกราฟิกตัดต่อแต่งภาพ ไม่ต้อง calibrate ก็สามารถใช้งานได้เลยครับตัวนี้ และความละเอียดระดับ ทู เค หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เนี่ยมันเหมาะสมกับจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วแล้วเอ่อถ้าเราไปเล่น โฟร์ เค ใน ยี่สิบเจ็ด นิ้วมันก็จะ over spec ไปนิดนึงนะครับ ก็จะกินทรัพยากรมากกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับผมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นิ้วกับ ทู เค เนี่ยถือว่าเนียนตาพอใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น ทู เค เอ้ย โฟร์ เค เนี่ยมันจะกินสเปคเกินไป ถ้า โฟร์ เค ผมจะแนะนำจอที่ สามสิบสอง นิ้วขึ้นไปจะเหมาะสมกว่าครับ แต่ความโหดของมันจริงๆ คือตอนเล่นเกมครับ ปกติจอ OLED ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์กันใช่ไหมแต่ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ผสมผสานกับ response time ที่ต่ำเวอร์ครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec แบบบอกเลยว่า ghosting คืออะไรครับ ผมไม่รู้จักฮะภาพมันเคลียร์มากจังหวะหมุนกล้องเร็วๆศัตรูก็ไม่เบลอหัวก็เป็นหัวนะใครเล่นเกมยิงแบบ เอฟ พี เอส ตัวนี้ได้เปรียบเรื่องความแม่นแน่นอน แต่ลืมนะครับ ใครอยู่หลังเมาส์มันสำคัญกว่า แถมรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium Pro ด้วยนะครับ ภาพไม่มีฉีกขาด จะเล่นเกมเนื้อเรื่องเสพงานภาพ หรือจะลง rank เล่นเกมจริงจังก็ตอบโจทย์ทั้งหมดครับคำถามยอดฮิตสำหรับจอ OLED นะครับ ว่ากลัวเรื่องของการ burn in ไหมครับ ตัวนี้ Lenovo ก็ใส่ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Pixel Shift นะครับ ที่จะขยับพิกเซลของหน้าจอให้มีการขยับตลอดเวลา ลดโอกาสการเกิด การ burn in ในจอ OLED ครับ และข้อสังเกตของจอ OLED ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหมาะกับการใช้ในห้องที่มีความสว่างจ้ามากๆนะครับ เพราะว่าความสว่างของมันเนี่ยจะสู้พวกจอ mini LED ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของแสงภายในห้องให้พอดี ภาพมันคือที่สุดเลยครับ สรุปเลยนะครับ เจ้า Lenovo Legion Pro ยี่สิบเจ็ด คิว สิบ ตัวนี้คือตัวที่ตอบโจทย์ทุกอย่างของคนโลภครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพที่สวยงาม และก็การตอบสนองที่รวดเร็วแบบ e-sport ถ้าคุณมีงบถึงและอยากจะจบทุกปัญหานะครับ ตัวนี้คือคำตอบครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งสเปคแบบเต็มๆ และลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิป ใครสั่งซื้อผ่านลิงก์ผมจะขอขอบคุณมากๆนะครับ เพราะเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่ง ใครใช้จอรุ่นนี้อยู่ หรือว่ากำลังใช้จอ OLED รุ่นไหนอยู่ และหรือใครกำลังเล็งจอ OLED อยู่บ้างครับ อย่าลืมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นี้นะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ